สวัสดีครับอบายใจนะครับ วันนี้เราจะพามาชม อัลติสนะครับ เป็นอัลติสประมาณปี 2008 นะครับรถออกสี ฟ้าฟ้าน้ำเงินนะครับ เลือกที่จะทำเบาะสีน้ำตาลอ่อน ครับสวยไหมครับ สีน้ำตาลอ่อนนะครับ สลับสีครีมนะครับ เดินด้ายตะข่ายผีเสื้อนะครับ สวยๆเลยครับ เป็นงานตะเข็บคู่ทุกชิ้นงานนะครับ เห็นไหมครับเป็นตะเข็บคู่หมดเลย นะครับ เดินตะข่ายผีเสื้อด้านหลังนะครับ สีน้ำตาลสลับด้วยสีครีมนะครับ น้ำตาลอ่อนนะครับ แน่นอนนะครับ ด้านหลัง มีกระเป๋าให้ทั้งสองด้านเช่นเคย นะครับ สวยมากเลยครับคันนี้โอ้โหเปิดมานี่ว้าวเลย นะครับ สนใจนะครับ ติดต่อ Facebook นะครับบายใจหุ้มเบาะหนังนะครับ Line ID กัน GUN กันนะครับ 6352 สายด่วนโทรมาคุยกันเลย 088 008 8503 สวัสดีครับ จากบายใจครับ